สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ วันนี้วันพุธที่ 15 นะครับ 15 มกรา มาแนะนำแนวทางลาวพัฒนา วันนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะครับลุ้นลาวกันว่าจะเป็นยังไงสูตรจะ ผ่านไม่ผ่าน วันนี้หนาวมากคุณผู้ชม ตอนนี้7 โมงกว่าๆก็อยู่ประมาณ 10 องศานะครับนะ <laughs> ยังจะหนาวได้อีกนะเห็นเขาว่าเนาะจนถึงกลางเดือนกุมภานะครับ เอาให้พอใจใครที่ชอบหนาว งวดนี้คุณผู้ชมก็จะ เป็นตัวเลขที่ผมคัดให้แล้วนะครับนะ คัดให้แล้วก็จะมีเด่นที่3กับ4ตัวเน้นจะมี3 4 1 4แล้วก็13ตัวรอง2 3 2 4 7 3ตัวกันก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปขยายความกันก็จะเป็น8 1 8 9 8 1 9 8 8 8ส่วน33นี้ มันออกมาแล้วนะครับนะก็คิดว่าไม่น่าจะมาวันนี้คิดว่าไม่น่าจะเบิ้ลนะครับ ส่วน3ตัว4ตัวก็ประมาณนี้เด่นลุ้นที่3ตัวเดียวนะ งวดที่แล้วนั้น งวด ที่แล้ว มันได้แค่เฉียดนะครับคุณผู้ชม ได้แค่เฉียดผมให้ เด่น4กับ3มาที่เลข3นะครับตัวเน้นให้ จริงๆแล้วผมชอบ4 3นะมันน่าจะมา7 4 3อ่ะ มันดันไปออก7 3 3ไปซะ มันไม่เบิ้ลมา3 4งวด จริงๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าผมบอก ในคลิปไหนนะครับนะ เพราะผมอัดหลายคลิปอยู่ ว่าให้ระวังเบิ้ล ก็คิดว่าน่าจะเป็น4 4ถ้าเบิ้ลนะผมก็ลืมกันเอา3เนี่ยมาจับเป็นตัวเบิ้ลไว้นะครับ งวดนี้ ลุ้นกันในลักษณะนี้เน้นไปที่3ชุดบนนี้นะครับ เน้นไปที่3ชุดบน ผมฝากคำเตือนนิดนึงคุณผู้ชม ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โอเคสูตรผมมีอยู่2สูตรนะครับคุณผู้ชม เป็นสูตรเก่า งวดที่แล้วสูตรมันเข้าเฉพาะ2ตัวนี้นะครับเข้าเฉพาะสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้หลุดนะครับนะ สูตรนี้ไม่มาผมตัดสูตรนี้ทิ้งผมเอาสูตรนี้ไปต่อนะครับ สูตรนี้ก็งวดนี้จะได้ที่ อันนี้คือสูตรที่ผมทำขึ้นมาใหม่สูตรหนึ่งก็คือสูตร3ตัว แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะ สูตรนี้ตัวเลขที่ผมเอาไปเป็นตัวกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสูตรนี้ก่อน สูตรแรกนี้เป็นสูตร3ตัวสูตรที่2เป็นสูตรเก่าเป็นสูตร2ตัวนะครับใช้หลัก ร้อยบน4ครั้งบวกหลัก10บนคือสูตรที่1ใช้หลักร้อยบน4ครั้งบวกหลัก10บนแล้วก็บวก2เนี่ยเป็นสูตรที่2นะครับ วิธีคำนวณอาจจะคล้ายกันนะแต่ ไล่สถิติดูแล้วเนี่ยมันจับคู่แล้วมันเข้านะครับนะส่วนสูตรนี้ผมให้ งวดแรก ที่มันจับคู่เข้านะ เข้าแค่4งวดนะครับนะ ผมให้เข้าแค่4งวดพองวดที่5มาคู่ชุดก็ไม่มาให้ งวดนี้1 2 3จับคู่กับ3 4จะเป็น1 3 1 4 2 3 2 4 3 3และ3 4นะครับ3 3นี่ออกไปแล้วคิดว่าไม่น่าจะมาเบิ้ลซ้ำนะครับนะ ถ้าเบิ้ลอาจจะไปตัวอื่นก็ได้นะ ถ้าไล่สถิติสูตรนี้ มันก็จะมีหลุดงวดหนึ่งนะครับนะ ก็คืองวดที่ออก92 9265สูตรที่1นี้มันได้2สูตรที่2ได้2นะครับ นอกนั้นก็จะจับคู่ชุดเข้าตั้งแต่งวดที่ออก9285เข้าที่2ตัวล่างนะครับ89เข้าบน67เข้าบน มีงวดนี้ชนที่เลข2งวด56นะครับ งวด46งวด74เข้า47งวด13เข้าล่างแล้วก็งวดที่แล้ว33เข้าบน ผมดูสถิติแล้วเนี่ย ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะมาหลัก10นะครับมีงวดเดียว คืองวดที่ออก74ที่ไปหลักหน่วย นอกนั้นก็ค่อนข้างที่จะเดินหลัก10ผมก็เลยคิดว่า ลองเสี่ยงตรงๆดูก็ได้นะถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับนะสำหรับสูตรนี้นะ ผมเอาสูตรนี้ตัด สูตรนี้หลักร้อยบนบวกหลัก10บน2ครั้งแล้วก็บวก1นะครับจะเป็น4กับ5งวดที่แล้ว2กับ3ก็ตั้งแต่92นะครับเดินเท่าๆกัน92 90จนถึงงวดที่แล้ว ถ้าเอา4กับ5ตัด มันก็จะตัด1 3 2 3แล้วก็3 3จะเหลือ2 4 1 4แล้วก็3 4จะเหลืออยู่3ชุด แล้วผมลองทำสูตรชุดนี้ขึ้นมานะครับ ใน งวดนี้มันจะเป็น1กับ3แต่ว่ามันก็จะมีบางงวดที่มันไม่ตรงกันกับคู่ชุดนี้นะครับ แต่ว่างวดที่แล้วก็ยังตรงอยู่ก็เลยลองสูตร <coughs> นี้มาตัดดู1กับ3ใช้หลักหน่วยบนบวก8นะครับถ้า1กับ3ตัดมันจะตัด2 4ออกมันก็จะเหลือแค่หลักๆอยู่2ชุด มันเดินงวดแรกนะครับก็คืองวด79งวดออก67ก็จะเหลือ14กับ34เท่านั้นนะครับอันนี้คือชุดแรกนะ ที่ผมจะเอาสูตรนี้เป็นหลักนะครับนะลุ้นสูตรนี้กันเป็นหลัก แล้วก็สูตรหนึ่งที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับนะสูตรนี้ก็น่าสนใจอยู่ ก็เป็นสูตร6ตัวเหมือนกันคุณผู้ชม ก็คือสูตรนี้ แต่ว่ามันจะไปคนละทางกันนะ ก็คือเอา8กับ9เนี่ยจับคู่กับ8 9 1นะครับก็จะเป็น8 8 8 9 8 1 9 8 9 9แล้วก็9 1ผมดึงไปแค่3ชุดเอาไปเป็นตัวกันก็คือ88 81แล้วก็98นะครับนะ จะตัด99แล้วก็91ทิ้ง ถ้าสูตรนี้ผมให้เด่นที่เลข8เดี๋ยวผมจะเทียบสูตรให้ดูนะครับถ้าใครชอบสูตรนี้ไม่ชอบสูตรนี้ก็ลองตามสูตรนี้ได้นะ ถ้าไล่กันตาม สถิติจนถึงงวดที่แล้วมันก็เข้ามานะครับ แต่ว่างวดที่แล้วนะมันจะเข้าที่87นะมันไม่ใช่33เหมือนสูตรแรก แต่ว่างวด13เนี่ยเหมือนกัน74เข้าเหมือนกันนะครับมีงวดออก09สูตรแรกได้46สูตรนี้ได้09มี56 65นี่เหมือนกัน92เหมือนกัน67เหมือนกันนะครับสูตรนี้ไม่หลุดนะ สูตรแรกใช้หลักพันหลักสิบบนหลักหน่วยบน2ครั้งแล้วก็บวก1สูตรที่2ใช้หลักพัน2ครั้งหน่วยบนบวก9นะครับ แล้วทีนี้มัน มีสูตรเนี้ยที่ผมลองเทียบดูนะครับ สูตร3ตัวเนี้ย หลักแสนหลักพันหลักร้อย บวก2ผมลองเอามาเทียบกับสูตร2ตัวนี้นะ มันค่อนข้างที่จะไปในทางเดียวกันนะงวดนี้มันจะชนที่เลข8เนี่ย ชนที่เลข8งวดที่แล้วชนได้7กับ8นะครับ ก็มาทั้ง2ตัว งวดออก13เนี่ย ชนที่เลข1งวดออก74ชนที่เลข4นะครับ งวดออก09ชน2ตัวเข้าที่เลข0งวดออก56ชน2ตัว6กับ7เข้าที่เลข6นะครับ แล้วก็งวดออก90งวดออก92ชน9กับ0เข้าที่เลข9แล้วก็งวดออก67 86ชนที่เลข6ก็เข้าที่เลข6งวดนี้ชน8ตัวเดียว ถ้าเป็นในลักษณะนี้วัดใจเลข8นะครับนะ วัดใจเลข8แล้วก็มีสูตรนี้สูตรหนึ่งเหมือนกันเป็นสูตร2ตัว งวดที่แล้วก็7กับ8นะครับ ซึ่งมันจะไปในทางเดียวกันกับสูตรโครงสร้างชุดนี้ วันนี้ก็จะเป็น8กับ9ก็จะมาชนกับสูตรเนี้ยสูตร2ตัวเนี้ย งวดที่แล้วก็7กับ8งวดออก0งวดออก1 3 0กับ1มีงวดออก94เนี่ยที่ไปคนละทางกันจับคู่ชุดมันเข้านะครับ01นี่ก็ ทางเดียวกัน67ทางเดียวกันอันนี้คนละทางจับคู่ชุดเข้า อันนี้ก็ ชนที่เลข7คู่ชุดก็เข้า งวดนี้8กับ9ถ้าสูตรนี้วัดใจเลข8นะ ถ้าไม่เอาเบิ้ลนะก็จะมี2ชุด3ชุด8 9 9 8แล้วก็8 1ลองดูนะครับมันจะผ่านไม่ผ่านนะ <laughs> แต่ผมใช้สูตรนี้เป็นหลักนะ ใช้สูตรที่ได้3 4 4 3นี่แหละ จะเอาอันนี้เป็นหลักเลย ลองดูคุณผู้ชมบนล่างนะครับนะก็ยังไงก็อย่าลืม กันเผื่อกลับเผื่อนั่นไปด้วยนะ ถ้าเป็นสูตรเลข8ก็จะมี2ชุดนี้81กับ98นะครับ ถ้าเป็นสูตรเลข3ผมเน้นไปที่34กับ13เน้นจริงๆ34 13โอเค ก็ประมาณนี้ชอบก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม